เจอของดีแบบนี้อย่าพลาดนะ อย่ารอจนต้องการแล้วค่อยหา มันจะไม่มีอีกแล้ว ว้าวนี่มันเกินจริงไปหรือเปล่า ต้องซื้อนี่แน่นอน จริงๆ แล้วทุกคนควรมี ตู้เย็นไม่ใช่ตู้เซฟ ถ้าไม่ทำความสะอาดเป็นประจำ ก็เหมือนกับการใส่อาหารในถังขยะ ถ้าอยากกินอย่างสบายใจ ต้องทำความสะอาดตู้เย็นเป็นประจำ น้ำเปล่าไม่สามารถทำความสะอาดได้ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดตู้เย็นนี้ มันไม่เพียงแต่ทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้ แต่ยังสามารถยับยั้งแบคทีเรียได้ด้วย หลังจากล้างเสร็จยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆ มุมที่ยากต่อการทำความสะอาด แค่ฉีดแล้วรอให้ละลาย แล้วใช้ผ้าเช็ดซ้ำอีกครั้ง อย่างน้อยต้องทำความสะอาดเดือนละครั้ง ตู้เย็นมีกลิ่น มีน้ำแข็งในช่องเก็บของเพราะทำความสะอาดไม่ทั่วถึง นานๆไปอาหารที่กินเข้าไปจะน่ากลัวขนาดไหน ทำความสะอาดตู้เย็น ฉีดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดตู้เย็นอย่างละเอียด มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับตู้เย็นโดยเฉพาะ สามารถกำจัดกลิ่นได้ แล้วของที่ใส่เข้าไปจะไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ควรทำความสะอาดอย่างละเอียดเดือนละครั้ง บ้านที่มีผู้สูงอายุและเด็ก ควรมีสัก2-3ขวด เพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งซื้อรีบเลย กิจกรรมใกล้จะจบแล้ว ดูสินี่คือสินค้าที่เราจัดแพ็ควันนี้ และดูรถขนส่งที่บรรทุกสินค้าเรียบร้อยแล้ว หลังจากกิจกรรมนี้ การหาชุดคุ้มค่าแบบนี้อีกครั้งจะยากมาก รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างและสั่งซื้อเลย